สวัสดีครับ มาเบิ่ง โอ้ น้ำแห้งลงหลายแล้ว เบิ่งเขาเจ้าหาปลาแล้วบัดนี้ คนหาปลาแสดงว่าบ่ทันฮู้จักเนาะ ยังมาบ่ทันหลาย สูบน้ำสองมื้อ สามมื้อ สี่มื้อแล้ววะ แห้งแล้ว น้ำแห้งแล้ว เป็นไดหมานบ่ ฟ้าวเอา ฟ้าวเอา ซ้ำหมู่มาบ่ทันหลาย จักหน่อยเขาว่าเต็มหนองนี่ ได้ข่าวว่าน้ำบกอะ ฮะ เออ เอา จอบเอา จอบเอา ได้ตัวใหญ่จักคนไปเดี๋ยวนี้ กำลังสิได้ ข้อยว่าจักหน่อยนี่คนสิมาเต็มหนองเนี่ย คันฮู้ข่าวว่าน้ำแห้ง น้ำบกลงหลายครับ จักหน่อยนี่ แต่ว่าเป็นหยังคนหาปลาสิมาเต็มนี่ละบ้านนี่ ตอนนี้แมคโครก็เริ่มลงมือทำงานกันแล้ว สาวไผสาวมันแล้ว หน้าที่ไผหน้าที่มัน ตอนนี้ฝนตกรินนะครับ ตกรินปรอยๆ ผมยืนถ่ายอยู่นี่ก็ หัวเริ่มเปียกแล้ว เอา หว่านลงมาท่าสวยๆ เข้ากล้องให้ข่อยจักบาทกันน่ะ เออ พามาเบิ่งเขาเจ้าหว่านแหหาปลาครับผม เบิ่งเป็นจังไดมื้อนี้ สิหมานกันบ่ ฝนตกพรำๆ สวด มีแต่ผู้หว่านท่างามๆ บ่ค่อยหมานปานใด เอาหว่านดูๆ เอา เดี๋ยวมันก็ได้ดอก <laughs> เอา สวดลงไปแล้ว รู้สึกว่าบ่ค่อยหมานปานใดกันครับผม เพิ่นตอนนี้นับรถแมคโครอยู่ในนี้แล้วประมาณ 30 กว่าคันครับ เพิ่นรถมาหลายครับ หุ้มกันซึบลึบเลย เร่งงานครับผม เร่งงานให้มันแล้ว ต้องการให้งานมันแล้ว ให้มันทันว่ากันยานี่เนาะ เดือนกันยานี้ต้องให้เสร็จ พามาเบิ่งหว่านแหหาปลาครับ ทางทีมงานนี่ก็เริ่มตักแล้ว รถดำถอยเข้ามาแล้ว พามาดูบรรยากาศตอนเช้าๆ พร้อมกับฝนตกรินนะครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม พามาเบิ่งน้ำ หลังจากที่สูบน้ำ ใช้เวลาสูบน้ำอยู่ประมาณน่าจะจักเกือบอาทิตย์เนาะ 4-5 มื้อแห้งครับผม เพราะว่าทั้งน้ำไหลลงก็ปิดปากทางน้ำไว้ เพื่อจะเร่งงาน โอ้ หมานละตัวนี้แม่ ปาดโธ่ โธ่ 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 หมาน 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 เสยยกหันมาทางพี้ก่อนดู เออ โอ้ คักคักคัก ปลาค่อใหญ่ บาดสิได้บินมาคือนกเจ้าคือเขาว่าล่ะ มันต้องหมานจักบาทหนึ่งแล้วนะ เอาดิ <laughs> เอาละครับผม เบิ่งไปเนาะ ขยายเข้าขยายออกอยู่นี่ละข่อย ซูมภาพ อยากให้เห็นพี่น้องได้เห็นครับผม ตอนช็อตเด็ดๆ วางหันเล่าหมานอยู่ครับ ได้ประมาณ 10 กว่าตัว ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง ทางพุ่นบ่หมานครับผม ทางนี้เด้เป็นจังได บ่หมานคือกัน เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเด้อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม